ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ก็ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มี ความรู้มีสาระดีๆนะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเคยนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็อากาศนะครับ ก็มีฝนตก นะครับ อย่างแถวบ้านผมเนี่ยตรงนี้ก็ตกติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็ตกตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับ ตกตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ ก็ตกมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือ อ่าสุขภาพของไก่ของเรานะครับ เราจะต้อง อ่าดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย สุขภาพของไก่เนี่ย ให้แข็งแรงให้สมบูรณ์อยู่เสมอนะครับ ซึ่ง การป้องกันนะครับ ป้องกันจะดีกว่าการรักษานะครับ ผมเคยเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับ ก็ ทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้ไก่ของเรานั้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อาจจะเป็นการเสริม วิตามินเสริมอาหารเสริมอะไรต่างๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรของ ซุ้มของคอกของ ของเราเองนะครับ แล้วแต่ว่า แต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มมี มีเทคนิคอะไรดีๆในการดูแลสุขภาพไก่นะครับ ทีนี้ในวันนี้ก็ ผมก็มี เทคนิคนะครับ เทคนิคในการดู ดูขี้ไก่นะครับ เอาง่ายๆนะครับ เอาภาษาพื้นบ้านเรานี่แหละนะครับ ก็คือขี้ไก่นี่แหละนะครับ ว่า สุขภาพร่างกายไก่ของเราในช่วงเวลานั้น ถ้า เขาถ่ายออกมา เป็นสีลักษณะแบบนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาป่วยหรือเขาปกติดีนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับ ไก่ของเรา ถ้าไก่ที่เป็น ปกตินะครับ ที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์เขาก็จะ ขับถ่ายออกมาเป็นก้อน ถูกไหมครับ เป็นก้อนเล็กๆนะครับ อาจจะเป็น สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ สีน้ำตาล เล็กๆนะครับ อันนั้นคือไก่ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อาจจะมี น้ำปนออกมาเล็กน้อยนะครับ นิดเดียวนะครับ ไม่มากนะครับ ถ้าปนออกมามากนั้นก็อีกอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับว่า เราจะดู เราจะมีวิธีในการสังเกตขี้ไก่ของเราอย่างไรนะครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับ อันแรกนะครับ ถ้า ไก่นะครับของเรานั้น ขับถ่ายออกมาเป็นสี สี น้ำตาลแข็งนะครับ แล้วก็มีสีขาวปน สีขาวที่ปนออกมานั้นก็คือก้อนยูริกนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้ถ้าขับถ่ายออกมาในลักษณะแบบนี้ให้ท่านเชื่อได้ว่าไก่ของท่านนั้น ปกติดีนะครับปกติดีสมบูรณ์แข็งแรงนะครับถ้าเป็นก้อนนะครับแล้วก็มีก้อนยูริกเล็กน้อยก้อนยูริกตรงนั้นไอ้ที่เป็นขาวๆตรงนั้นเนี่ยก็คือ เป็นเป็นสัตว์ไปเป็นปัสสาวะของไก่นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กรณีที่สองนะครับกรณีที่สองก็คือไก่ขับถ่ายออกมาเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำตรงนี้ ก็ ต้องดูที่อาอาหารการกินของเขาก่อนนะครับ ว่าเรา ได้ให้อะไรเขาไปนะครับไก่บางตัวอาจจะกินถ่านกินอะไรนะครับแต่ถ้า เขาไม่ได้กินอะไรที่มันเป็นสีดำนะครับตรงนี้ก็ให้เรา สันนิษฐานได้ว่าไก่ของเรานั้นเป็นอาการลำไส้อักเสบนะครับหรืออาจจะเป็นบิด นะครับหรืออาจจะมีเลือดออกในลำไส้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการ สังเกตนะครับถ้ากรณีที่ถ่ายออกมาเป็นสีดำนะครับอันต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือกรณีที่ขับถ่ายออกมาเป็นสี เขียว นะครับเป็นสีเขียว อ่าแล้วก็มีก้อนยูริกสีขาวนะครับเราอาจจะพบเห็นโดยทั่วไปนะครับที่ไก่ของเราเวลาเลี้ยงเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะสีเขียวแล้วก็ปนขาวออกมานะครับถ้าไก่ลักษณะแบบนี้ นะ ถ้า ถ้าเขาปกติดีนะครับไม่ได้เหงาซึมนะครับไม่ได้เหงาซึมไม่ได้ ตัวร้อนไม่ได้เจ็บไข้เอ้ยไม่ได้จับสันอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังร่าเริงอยู่เนี่ยถือว่าก็แสดงว่าเขากินอาหารประเภทพวกพวกผักนะครับอาจจะกินผักกินหญ้า ก็ได้นะครับแต่แต่นะครับแต่ถ้าเขามีอาการเหงาซึมนะครับเหงาซึมสังเกตได้ว่าป่วยเนี่ยก็อาจจะมาจากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับอย่างเช่นเขาอาจจะเป็นพยาธินะครับเป็นพยาธิหรืออาจจะเป็นโรค มาริกนะครับ หรืออาจจะเป็นไข้หวัดนก อ่าอันนี้ก็ อันนี้พวกเราก็พึงระวังนะครับพวกเราก็พึงระวังไว้นะครับ อ่าต่อไปนะครับกรณีต่อไป ก็คือกรณีที่ไก่ถ่ายออกมาเป็นสีน้ำตาลเหลวนะครับเป็นเป็นมูกนะครับเป็นมูกเหลวสีน้ำตาล นะครับตรงนี้ อ่าตอนนี้นะครับไก่ที่เล้าผมเนี่ยมีอาการแบบนี้นะครับผมก็สังเกตมานะครับแล้วก็ได้ทำการ รักษาแล้วให้กินยาแล้วนะครับ ก็สันนิษฐานนะครับสันนิษฐานถ้ากรณีที่เขาเจ็บป่วยแล้วมีอาการเหงาซึมนะครับลักษณะขับถ่ายออกมาจะมีกลิ่นเหม็นนะครับถ้ากรณีแบบนี้แล้วเราควร จับไก่แยกออกมานะครับแยกออกมาให้ยาพวกปฏิชีวนะนะครับซึ่งอาการแบบนี้นี่เราสามารถวินิจฉัยได้ว่าหนึ่งเขาอาจจะติดเชื้ออีโคไลนะครับหรืออาจจะติดเชื้อ ซัลโมเนลลานะครับหรืออาจจะเป็นโรคเอ่อขอโทษครับหรืออาจจะเป็น โรคไอ หลอดลมหลอดลมอักเสบติดเชื้อนั่นเองนะครับซึ่งอาการพวกนี้ก็จะมีลักษณะ ไก่ออกจะถ่ายเหลวนะครับเป็นมูกสีสีน้ำตาลนี่แหละนะครับ หรือถ้ามีอาการ ขี้เขียวร่วมด้วยนะครับที่ขี้ถ้ามีอาการขี้เขียวร่วมด้วยเนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นนิวคาสเซิลก็ได้นะครับแต่ว่าไก่ที่เล้าของผมเนี่ยไม่ได้เป็นขี้เขียวนะครับไม่ได้เป็นขี้เขียวเพราะว่า ไก่ที่คอกที่เล้าเนี่ยของผมเนี่ยทำ ทำวัคซีนนะครับนิวคาสเซิลไว้เรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับก็ อันนี้จะสามารถคุ้มกันได้ถึงเป็นปีนะครับเป็นปี นะอ่าพอพอพูดถึง การทำวัคซีนนะครับการทำวัคซีน นั้นถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากนะครับสำคัญแล้วก็จำเป็นมากนะครับก็ มันจะช่วยป้องกันนะครับจะช่วยป้องกันไม่ให้ไม่ให้ไก่ของเรานั้นเจ็บป่วยนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับว่าในเรื่องของการทำวัคซีนนั้นถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ท่านจะได้ไม่ไม่สูญเสียนะครับเพราะเวลาที่เจ็บป่วยขึ้นมานั้นรักษายากนะครับรักษามันจะยากกว่า การป้องกันเสมอนะครับ ก็ ถ้าเป็นหนักๆนะครับอาจจะทั้งเล้าทั้งคอกอาจจะตายหมดเลยอย่างนี้นะครับอันนี้เรา ก็คาดเดาไม่ได้นะครับขนาดว่าผมเนี่ย นะครับดูแลรักษาอย่างดีนะครับดูทุกเช้าทุกเย็นนะครับก็ยัง ก็ยังเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ อ่า บางคนอาจจะโต้แย้งว่าอ้าวแล้วทำวัคซีนทำไมนะครับทำแล้วก็ยังเป็นมันก็เหมือนกับ อ่าเหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละนะครับไก่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับเรา เราถามว่าเราเนี่ย ตอนเด็กๆเราทำวัคซีนหรือยังนะครับอ่าปกติเราเกิดมาเนี่ยก็จะต้องไป ตั้งแต่แรกเกิดสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีอะไรเนี่ยเราจะได้รับวัคซีนอยู่เสมอถูกไหมครับแต่พอเราโตมาเราก็ยังได้รับอ่าเจ็บป่วยมีการเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าการเจ็บป่วยนั้นจะไม่รุนแรงนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยอาการเจ็บป่วยนั้น อาจจะรุนแรงมากกว่าที่เราทำนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ อ่าลักษณะต่อไปนะครับก็คือลักษณะการถ่าย ถ่ายเหลวแล้วมีตะกอนปนน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับสันนิษฐานสันนิษฐานได้ว่านะครับ เขาอาจจะเป็นโรคไตนะครับ หรืออาจจะเกิดจากการรับประทานอาหารที่ การกินอาหารที่มีโปรตีนสูงนั่นเอง หรืออาจจะเกิดจากความเครียดของสัตว์นะครับ อาจจะเกิดการการที่เราเนี่ยขัง ขังเขาไว้นานๆนะครับขังเขาไว้นานๆแล้วเขาทำให้เขาเกิดความเครียดนะครับอาการแบบนี้ก็จะเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้มีอาการเหงาซึมอะไรนะครับก็ ให้เราสันนิษฐานได้ว่าเขาก็ยังปกติเขาอาจจะหนึ่งอาจจะกินน้ำมากเกินไป นะครับสองอาจจะกินพวกอ่าพวกแตงโมพวกแตงกวาหรืออะไรพวกนี้ นะครับอันนี้ก็ถือว่า หรือในช่วงอาอากาศร้อนนะครับเขาอาจจะกินน้ำอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติ อันต่อไปนะครับก็คือขับถ่ายออกมาเป็นสีเขียวนะครับเหมือนกับคลอโรฟิลล์นะครับ อ่าเหมือนกับคลอโรฟิลล์นั้น ถ้าโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าไก่หรือไก่ของเราที่ขับถ่ายออกมาในลักษณะแบบนี้นี่ก็ถือว่าไม่อันตรายนะครับเพราะว่าเกิดอาจจะเกิดจากการ กินผักกินหญ้านะครับอาจจะเกิดจากอาหารนะครับที่เราให้กิน อันนี้นะครับก็ไม่ไม่เป็นอะไรนะครับกรณีแบบนี้ ยกเว้นว่าเขียวอีกแบบหนึ่งนะครับเขียวที่มี มีสีขาวปนออกมานะครับอันนั้นอันนั้นก็ อาจจะเป็นขี้โรคขี้เขียวขี้ขาวนะครับอันนั้นอาจจะเป็นหวัดหรืออาจจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งได้พูดไปแล้วนะครับ อ่าต่อมาก็คือในกรณีที่ไก่ขับถ่ายออกมาเป็นเจลสีส้มอืมมีนะครับกรณีที่เป็นเจลสีส้มแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอนะครับแต่ก็ไม่อยากให้เจอนะครับอาจจะเป็นสีส้มหรือออกเป็นสีส้มแดงอย่างเงี้ยนะครับให้เราสันนิษฐานได้ว่าไก่ของเรานั้นอาจจะเป็นโรคบิดนะครับ อ่าโรคบิดหรืออาจจะเกิดจากสารตะกั่ว นะอะไรพวกนี้หรืออาจจะเกิดจากอ่า เขาเรียกว่าอะไรเยื่อบุลำไส้นะครับเยื่อบุลำไส้ของเขาเนี่ยหลุดลอกหรือว่าอักเสบนั่นเองนะครับการขับถ่ายออกมาก็จะเป็นในลักษณะ เป็นเจลสีส้มหรืออาจจะมีเลือดปนออกมานะครับตรงนี้เป็นครั้งคราว แต่ถ้า ไม่ไม่ถึงกับว่าเป็นมีเลือดสดออกมาเนี่ยก็ถือว่าไม่อันตรายนะครับอันนี้เราก็สามารถดูแลรักษา ได้นะครับ ต่อไปนะครับอันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายก็คือกรณีที่ไก่ ขับถ่ายออกมาเป็นริ่มเลือดนะครับหรือว่าออกมาเป็นเลือดสดๆเลย ตัวนี้ถือว่าอันตรายที่สุดนะครับเป็นอันตรายที่สุดเราจะต้อง รีบนะครับรีบดูแลรักษานะครับให้ทันท่วงทีนะครับเพราะนี้ถือว่าเป็นอันตรายนะครับ สันนิษฐานได้ว่าเขาอาจจะเป็นโรคบิดนะครับติดเชื้อนะครับ อาจจะเป็นโรคพยาธินะครับพยาธิชนิดรุนแรงนะครับ การดูแลรักษาอาจจะให้พวกยาพวกเอนโรพวกซัลฟาพวกนี้นะครับหรือ พวกเบต้าไมซินอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนถ้า เราสังเกตแล้วว่าไก่ของเราเป็นพยาธิก็ต้องรอให้ ลักษณะลำไส้อักเสบนั้นหายดีก่อนนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์ นะครับแล้วเราค่อยทำการถ่ายพยาธินะครับส่วนยาที่เรา ใช้ถ่ายพยาธินั้นก็แล้วแต่พวก ซุ้มแล้วแต่ฟาร์มนะครับ อาจจะเป็นพวกฟาร์มินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรืออาจจะเป็นสต็อปวันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ซุ้มแล้วแต่ฟาร์มนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละ ซุ้มอ่าแล้วของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับการสังเกตลักษณะอาการ อ่าไม่ใช่อาการนะครับลักษณะของ ขี้ไก่นะครับที่ขับถ่ายออกมานะครับให้เราเห็นจะแสดงอาการประมาณนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้หมายความว่า ไก่ของท่านติดเชื้ออย่างเดียวหรือเป็นโรคอย่างเดียวนะครับท่านต้องต้องรู้ว่าตัวเองนั้นตัวเราเองที่ให้อาหารเนี่ยเราให้อาหารประเภทไหน นะครับลักษณะการขับถ่ายของเขาถ้าเราให้อาหารประเภทนั้นเยอะๆนะครับเขาก็จะขับถ่าย ลักษณะแบบนี้ออกมานะครับอันนี้ก็เป็นสาระดีๆนะครับในการสังเกตก็หวังว่าหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามา ดูนะครับเข้ามาติดตามเข้ามาชมในคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความรู้ตรงนี้ไปนะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับที่กำลังเลี้ยงนะครับที่กำลังฝึกเลี้ยงนะครับท่านจะได้ ป้องกันได้ทันท่วงทีนะครับไม่ให้เกิดการสูญเสียนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ